พอลลิตินคือโภชนเภสัช แต่บ้านเราจดไม่ได้ เพราะว่าเราไม่มีกฎหมายตัวนี้ พอลลิติน คือผลิตภัณฑ์หนึ่ง ซึ่งจดทะเบียนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารใช่ไหมครับ ถ้าพูดเป็นทางการเขาเรียกผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร แต่ทางชาวบ้านเราเรียกว่าอาหารเสริม นะครับ ใช่ มันเป็นสารอาหารตัวหนึ่ง แต่ในทาง worldwide ในโลก นะครับ สารอาหารประมาณ สามร้อย ชนิดที่อยู่ใน หนึ่ง เม็ดหรือ หนึ่ง แคปซูล คือพอลลิตินเนี่ย เขาจดทะเบียนเป็นโภชนเภสัช เพราะฉะนั้นต่างประเทศเขาจะมีกฎหมาย ที่จดเป็นโภชนเภสัช อย่างอเมริกาเขามี เอฟ ดี เอ ของเขา เอฟ ดี เอ เขาจดเป็น Nutraceutical ซึ่งแปลว่าอะไรคือโภชนเภสัชคำว่า Nutraceutical พูดถึงแบรนด์ที่มาจากอเมริกาเหมือนกับพอลลิตินเนี่ยก็มีอยู่ไม่กี่แบรนด์นะในประเทศไทย พอจะรู้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นพวกเนี้ยเขาก็มีเทคโนโลยีใกล้เคียงกับทางกามิเนต นะครับ แต่สิ่งที่เขาไม่สามารถที่จะ ช่วยให้ผู้ที่ทานแล้วเห็นผลได้ได้ดีได้ไว แล้วก็ผู้ที่ป่วยได้ไว เพราะเขามีสารอาหาร ไม่ไม่เพียงพอ ไม่เพียงพอที่จะทำให้ร่างกายมันฟื้นขึ้นมาได้เร็วเท่ากับพอลลิติน ถามว่าสารอาหารของเขาดีไหมดีเหมือนกัน แต่มันไม่ตรงจุดหลายๆคน จึงทำให้บางคนกินแล้วไม่เห็นผล แต่พอลลิตินก็ใส่มาเยอะ มันเลยสามารถที่จะไปได้หลายๆคนในในกลุ่มคนที่ขาดสารอาหาร เพราะฉะนั้นร่างกายของคนเราเนี่ยปัจจุบันเนี่ยที่ป่วยเนี่ยจะมีอยู่สองสาเหตุใหญ่ๆหนึ่ง ร่างกายมีอนุมูลเยอะเกินไป ร่างกายคนเรามีอนุมูลอิสระทั้งนั้น แต่ ใครจะมีมากมีน้อยไม่เท่ากัน ถ้าร่างกายมีอนุมูลตัวที่จะกำจัดคือตับ ตับจะสร้าง เอส โอ ดี แคตาเลส กลูตาไทโอนมาจัดการ อันนี้คือข้อที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าใครมีอนุมูลเยอะเกินไป มันเกิดการสะสม แล้วแต่จะอยู่จุดไหน จุดนั้น มีอาการอักเสบทันที มันสะสมตรงนั้นก็อักเสบก่อน พออักเสบปุ๊บ ถ้าร่างกายไม่สามารถที่จะไป ซ่อมแซมจัดการหรือ ให้เม็ดเลือดขาวมาจัดการได้ ตรงนั้นมันเกิดการสักอักเสบเรื้อรังต่อ เขาเรียกว่าเรื้อรังด้วยนะ อักเสบแล้วก็เรื้อรัง พอเรื้อรังปุ๊บ เราก็จะป่วยเป็นโรค เอ็น ซี ดี เราเรียกมันว่าโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง นั่นเอง ซึ่งสมัยก่อนเขาเรียกว่าโรคเรื้อรังเฉย คำว่าโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง คือโรคที่ไม่ได้เกิดจากเชื้อโรค อันนี้คือเหตุผลที่หนึ่ง เหตุผลที่สองที่คนเราป่วยมากก็คือหนึ่งขาดสารอาหาร เราจึงจำจำเป็นปัจจุบันนี้อาหารเสริมหรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจึงขายดี เพราะคนขาดสารอาหาร ร่างกายคนเรานะขาดสารอาหารกันได้ นะครับ ด้วยคนยิ่งคนป่วยจะยิ่งขาดสารอาหารมากกว่าคนที่ไม่ป่วย เพราะ ในในในทางทางโลกเนี่ยสารอาหารจะแบ่งเป็นสองกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งคือสารอาหารทางกายภาพเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสารอาหารที่ละลายน้ำกับไม่ละลายน้ำจำไว้แค่นี้ ถ้าเป็นประเภททางชีวะ สารอาหารก็แบ่งเป็นสองกลุ่ม หนึ่ง สารอาหารที่จำเป็นต้องกินทุกวันขาดไม่ได้ ขาดไม่ได้เลย ถ้าคุณขาดเมื่อไหร่ปุ๊บร่างกายตรงนั้น มันจะมีปัญหาทันที แค่ไม่ต้องขาดแค่พร่องไปพอพร่องไปปุ๊บตรงจุดนั้นเกิดปัญหาพอเกิดปัญหาปุ๊บมันเกิดการเสื่อม จนต่อเนื่องกันเป็นโรคเรื้อรัง นี่คือ กลุ่มที่หนึ่งทางชีวะ สอง กลุ่มที่สารอาหารที่ร่างกายจำเป็นต้องสร้างทุกวัน อันเนี้ยซึ่งหลายหลายคนเนี่ยไม่เคยรู้ รู้แต่ว่าเราต้องกินอาหารจำเป็นทุกวัน อย่างเช่นวิตามินแร่ธาตุกรดโปรตีนต้องกินทุกวันนะ นะคาร์โบไฮเดรตต้องกินทุกวันแต่อย่ากินเยอะไขมันต้องกินทุกวันแต่อย่ากินเยอะ แต่ที่ต้องการเยอะคือโปรตีนซึ่งเปลี่ยนเป็นกรดอะมิโนที่เรารู้กันอยู่เรียนมาแต่เด็กๆจะรู้อย่างนี้นะครับแต่ถ้าพูดในทางลึกอีกชั้นหนึ่งในทางชีวะลึกเข้าไป ขั้นสูงก็คือเราต้องสร้างสารอาหารที่จำเป็นทุกวันด้วย ไอ้ตัวนี้แหละ ที่คนโดยเฉพาะคนที่ป่วย ไม่ว่าจะป่วยมากหรือป่วยน้อย จะสร้างสารพวกนี้ไม่ครบไม่เพียงพอ เราเรียกว่าบางทีเขาสร้างไม่ไหวสร้างไม่ทันสร้างไม่พอ ถ้าเขาสร้างไม่ไหวสร้างไม่ทันสร้างไม่พอเขาจะป่วยไปเรื่อยๆจนตาย อันนี้คือเหตุผล อย่างง่ายๆคนที่เป็นมะเร็ง ถ้าร่างกายของเขาเนี่ย มีอนุมูลเยอะเกินไป เซลล์ตรงจุดนั้นมันแบ่งตัวผิดปกติกลายเป็นเซลล์มะเร็งเริ่มต้นที่ระยะที่หนึ่งร่างกายไม่รู้เรื่องไม่รู้สึก มันก็แบ่งไปกระจายไประยะที่สองซึ่งยังอยู่ในในอวัยวะตรงนั้นยังไม่ไปไหน พอเริ่มระยะที่สามมันเริ่มกระจายตัวไปอวัยวะอื่นแล้ว แต่บางคนก็แสดงอาการตั้งแต่ระยะที่สามบางคนไม่แสดงอาการ ไปแสดงอาการระยะที่สี่ก็ไปตรวจเจอระยะที่สี่ หรือบางคนโชคดีเจอระยะที่สามบางคนก็ ไปหาหมอทุกทุกปีก็อาจเจอระยะที่หนึ่งที่สองก็มีแล้วแต่คนที่ ได้ไปหาหมอตรวจสุขภาพทุกปีหรือเปล่า เพราะฉะนั้นอันนี้แหละ จะบอกให้รู้ว่าพอมีอนุมูลเยอะขึ้นแล้วตอนนั้นแบ่งตัวผิดปกติปุ๊บ ถ้าร่างกายแข็งแรงพอ มันจะสร้างสารที่จำเป็นที่เราเรียกว่าภูมิคุ้มกัน หรือเม็ดเลือดขาวออกมาจับกินมัน ไม่ให้มันกระจายตัว ไม่ให้มันแบ่งตัวจัดการมันให้ได้ แต่ถ้าร่างกายคุณสร้างเม็ดเลือดขาวไม่ทัน นะครับสร้างไม่ทันสร้างไม่พอมันก็กระจายตัวไปเรื่อยๆจนคุณป่วยก็สร้างไม่ไหว นั่นแหละเหตุผลที่ผมพูดว่า ถ้าร่างกายเราสร้างสารอาหารที่จำเป็นสร้างไม่ทัน สร้างไม่พอสร้างไม่ไหว คุณป่วยอยู่เรื่อยๆแล้วจนตายจึงเป็นเหตุผลที่ร่างกายเราจำเป็นต้องมีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกินเข้ามา เสริมเข้าไปแต่พอลิตินเป็นโภชนะเภสัชซึ่งมันมี ค่ามากกว่าอาหารเสริมที่เรากิน นะครับพอลิตินเนี่ย เขาได้ทำการวิจัยค้นคว้านะแล้วก็ปลูกมาหกสิบกว่าปีแล้ว นะครับยังไม่เกิดเลยผม นะที่ประเทศ อเมริกา ที่รัฐโอไฮโอชื่อว่าบริษัท Graminex แอล แอล ซี นะครับโดยปลูกจากต้นต้นข้าวเนี่ยต้นข้าวเนี่ยเมืองนอกเนี่ยเขาเรียกว่าข้าวไร อ่า ryegrass เมืองนอกเขาใช้ว่า ryegrass แต่มันต้นเดียว เขาเรียกว่าไงตระกูลเดียวกับข้าวสาลีบ้านเรา โดยใช้รองเกสรรวงข้าวรองเกสรเนี่ยไม่รวงข้าวรองเกสรตัวผู้เนี่ย เอามาสกัดเป็นสารอาหารซึ่งมีสารอาหารอยู่ที่รองเกสรตัวผู้ นะเขาวิจัยออกมาเป็นเป็นรองเกสรสกัดออกมานะครับ นี่คือโรงงานที่กามิเนกที่รัฐโอไฮโอ อยู่มีพื้นที่เริ่มต้นที่ หกพันห้าร้อย เอเคอร์ ประมาณ สองหมื่น ไร่แต่ณปัจจุบันตอนนี้เพิ่มเป็นเท่าตัว เพราะขายดีทั่วโลกมากกว่า ห้าสิบ ประเทศ ได้ขอซื้อสารสกัดจากรองเกสรดอกไม้ที่ชื่อว่าข้าวไรเนี่ยเอาไปใช้ ใน ในเขาเรียกว่าไงในธุรกิจในอุตสาหกรรมเยอะแยะไปหมด ไม่ว่าอุตสาหกรรมอาหารสัตว์ cosmetic พวก skincare ก็ไปใช้ยาก็ซื้อไปใช้ และหลายหลายโรงพยาบาล ที่ต่างประเทศตอนนี้ บางประเทศแม้แต่ญี่ปุ่นก็เอาพอลิติน ล้วนๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จดทะเบียนเป็นยาไปแล้ว บางประเทศก็เอาไปผสม อยู่ในยาที่สังเคราะห์อยู่ในแคปซูลเดียวกัน อย่างนี้ นะครับเพราะฉะนั้น มันสามารถเป็นได้ทั้งยาไปได้ทั้งอาหารนี่คือโภชนเภสัช มันจึงเป็นสารอาหารที่ทั่วโลกยอมรับจึงทำให้ขายดีนะครับเขาก็ปลูกรอบๆโรงงานเนี้ยไม่มีโรงงานอื่นเลยนะ แสดงว่ามันคือมลภาวะเนี่ยไม่มีเลย ดีมากนะเขาก็เริ่มปลูกมานะครับ จากการที่เขาปลูกมาเนี่ย เขาใช้ ใช้ดินใช้ดินออร์แกนิกอินทรีย์ ไม่มีเคมี และเขาก็ไม่เคยใช้สาร ไปฆ่าศัตรูพืช ไม่เคยใช้สารเคมีไปทำลายพวกวัชพืช นะเพราะนั้นมันจะเป็นออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจาก ต้นมันขึ้นมาจนจนรองเกสรมันเต็มที่เขาก็ใช้เครื่องตัวนี้มันเป็น auto มีคนขับคนเดียว เก็บโดยระบบ เอ ไอ นะครับเพราะฉะนั้นเขาเก็บแล้วมันก็จะเก็บไปเสร็จแล้วเข้าลง ลงลงที่จะเอา ตัดเอาเฉพาะรองเกสรออกมาเนี่ยนะครับแล้วก็ทำให้เกิดความสะอาดนะครับด้วยอบอบแต่ไม่ใช่อุณหภูมิสูงเพราะว่าสารอาหารบางตัวจะเสีย นะเลยอบอุณหภูมิสูงไม่ได้ไม่เกินสี่สิบองศา นะครับ แล้วก็ทำการจัด จัดการเอาพวกยีสต์แบคทีเรีย พวกเชื้อราที่มันอยู่ตามรองเกสรออกซะ เพื่อให้คนที่แพ้รองเกสรกินได้ เพราะฉะนั้นในข้างกระปุกท่านไปดู จะเขียนว่าผู้ที่แพ้รองเกสรไม่ควรทาน คือเราจดทะเบียนในรูปของเขียนว่าสารสกัด จากรองเกสรดอกไม้ปุ๊บอย.บังคับ ให้ใส่ตรงนี้ด้วย และก็ ทุกๆอาหารเสริมในประเทศไทยต้องใส่คำว่า เด็กและสตรีมีครรภ์ ไม่ควรรับประทาน เขาเขียนบังคับเอาไว้ก่อนเพื่อป้องกันเพราะมันมีหลายหลายแบรนด์ที่ มันมีสารบางตัวที่ไม่สกัดออก คนกินแล้วแพ้เด็กกินแล้วแพ้สตรีมีครรภ์กินแล้วเกิดจะผลข้างเคียงกับเด็กในครรภ์ นะซึ่งมีหลายแบรนด์ทางอย.บ้านเราจึงฟิกตรงนี้เอาไว้ แต่ของเราต้องบอกก่อนว่าเด็กสตรีมีครรภ์กินได้ เพราะมันคือสารอาหารที่สกัดออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ คำว่าสกัดหมายความว่า เป็นสารอาหารที่ไม่ต้องผ่านกระบวนการย่อย กินปุ๊บมันดูดซึมเข้ากระแสเลือดได้เลยใช้เวลาประมาณไม่เกิน สามสิบ นาที ผมถึงให้กินก่อนอาหาร นั่นคือหลักคำว่าสกัด แต่บางยี่ห้อผมดูมาใส่แคปซูลมาบอกมีอยู่สิบตัว ตัวนี้สกัดแล้วตัวอื่นไม่บอกแสดงว่าตัวอื่นอะไรหั่นสับซอยแล้วใส่ลงไปในแคปซูลเรากิน อันนี้คือหลอกลวงแต่ของเราสกัดทั้งหมดเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สกัดไม่พอยังมาแบ่งแยกเป็นตัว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 แล้วมาใส่ให้เรากินอีกทีหนึ่งว่าไอ้ตัวไหนที่ไม่จำเป็นเขี่ยออก อ่าอย่างเช่นน้ำตาล แลคโตสไม่เอาเขี่ยออก โปรตีนที่ชื่อว่ากลูเตนบางคนแพ้กลูเตนที่อยู่ในพวกข้าวทั้งหลายเขี่ยออก นี่เขาละเอียดขนาดนั้นเอาเฉพาะตัวที่ร่างกายจำเป็นต้องใช้ใส่เข้ามา เพราะฉะนั้นเขาทุกวันนี้เขาสกัดออกมาเนี่ยวิจัยเขาสกัดมาได้ประมาณห้าร้อยชนิด แต่ห้าร้อยชนิดเนี่ยต้องทำการวิเคราะห์ก่อนว่าเป็นอะไรบ้างในแต่ละชนิด ไม่ใช่ว่าสกัดได้ใส่พรวดมาให้ทั้งแคปซูลเลยไม่ได้ อะไรที่กินแล้วมีผลข้างเคียงไม่เอาอะไรที่ไม่มีประโยชน์ไม่เอา อ่าแล้วก็อะไรที่ยังไม่รู้ชื่อไม่เอาเขาก็เลยรู้ชื่อมาจนประมาณสามร้อยชนิด แต่จากที่ผมตอนที่ผมมาครั้งแรกเลยผมมาอยู่ประมาณสักสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ ว่าสามปีมาเพิ่มอีกห้าสิบโดยที่ไม่คิดราคาเพิ่ม กระปุกละพันก็พัน นะครับกระปุกละพันห้า สองพันก็ราคาเดิมนี่คือคือคุณภาพคุณภาพระดับโลกของการมิเนกแล้วก็ทำมาให้ทางแฮปปี้ของเราได้ขาย ซึ่งเราก็เป็นบริษัทที่ ได้รับลิขสิทธิ์จากการมิเนกมา ยี่สิบสาม ปีละเข้าปีที่ ยี่สิบสี่ โดย ใน สิบประเทศอาเซียนเนี่ยจะต้องซื้อถ้าจะซื้อพอลิตินต้องผ่านประเทศไทยเท่านั้น สิบประเทศอาเซียนจะต้องผ่านประเทศไทยจะไม่สามารถไปซื้อข้ามไปซื้อที่อเมริกาได้เขาไม่ขาย นอกจากยุโรปอะไรก็ว่าไป นะครับเราได้ลิขสิทธิ์ตรงนั้นนี่คือคือคือข้อดีของเรา นะครับเพราะแล้วเราก็มีหุ้นอยู่กับเขาด้วย นะครับเรามีหุ้นอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยจะเจ๊งเมื่อไหร่ไม่มีเพราะว่าประเทศไทยมีหุ้นอยู่ บางคนคิดว่าโอ้อย่างนี้ สามสี่ ปีมีโอกาสเลิกแน่ ไม่เลิกเพราะมีหุ้นอยู่ มีมี พอลิตินประเทศไทยจำกัดด้วยอ่าการมิเนกประเทศไทยจำกัดด้วยนั่นหมายความว่าโรงงานประเทศไทยเป็นโรงงานที่เอามาทำแพคเกจจิ้งเท่านั้นนะไม่ได้ผลิตประเทศไทย เพราะว่าบางคนเข้าใจผิดว่าผลิตประเทศไทยด้วยใช่ไหมมันจะมองดีกรีเกรดต่ำลงไปโอ้อย่างนี้ก็ ก็ก็ไม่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 ระดับระดับโลกไม่ใช่ สกัดมาอยู่ต่างประเทศหมดแล้วเอามาแพคเกจจิ้งประเทศไทยเพื่อลดต้นทุนให้เรา ถ้าเอามาทั้งแพคเกจจิ้งเป็นกระปุกเลยเหมือนแพง ถ้ามาเป็นกระปุกเลยแพง อันนี้มาเป็นผงแล้วมาอัดเม็ดแคปซูลที่นี่ นะครับอันนี้หลังจากการที่เขา เอาพวกเชื้อยีสต์พวกนี้ออกแล้วฟังใจพวกเชื้อราเขาก็ทำการวิจัยเนี่ย วิจัยออกมาวิเคราะห์ออกมาสกัดออกมาจนจนปัจจุบันได้ประมาณสามร้อยกว่าตัวเนี่ยนะครับเขาก็ได้รับรางวัล รางวัลแรกก็คือเป็นรางวัลบอกให้ทราบว่า พอลิตินนั้นไม่มีสารตกค้างไม่มีสารปนเปื้อนเลยสารเคมีไม่มีเลยแม้แต่นิดเดียว ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลย เพราะฉะนั้นแสดงว่าพอไม่มีสารพวกนี้แล้วหมายความว่ายังไงหมายความว่าเราทานพอลิตินแล้วจะไม่มีผลกับตับไต ต่อไปก็ได้รับรางวัลที่ว่าเป็น natural ธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าไม่มีสารที่สังเคราะห์จากห้องแลบใส่ลงไป เป็นสารที่มาสารอาหารที่สกัดมาจากละอองเกสรทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือธรรมชาติและสกัดโดยอุณหภูมิปกติ เพื่อให้สารอาหารนั้น มีคุณภาพเหมือนเดิม แล้วก็ได้รับรางวัลเกี่ยวกับเรื่องงานวิจัยนะครับ Clinical Research เพราะฉะนั้นเขาได้ ใช้ในห้องแลบทำการสกัด และก็นำไปวิจัย ว่ามันไปดูแลร่างกายเกี่ยวกับอะไรได้บ้าง หนึ่งร้อยห้าสิบกว่าฉบับ ส่งไปให้ทั่วโลกดู ทั่วโลกยอมรับหมดเลย นี่คือเหตุผลว่าเขาก็เลยขายดีจนต้องเพิ่มพื้นที่เพิ่มเป็นสองเท่า จาก สองหมื่น เป็น สี่หมื่น ไร่ เยอะนะ ตอนนี้ขายไม่ทัน เยอะมาก เพราะว่า หลายอย่างที่บอกไงหลายหลายประเทศขอซื้อไปเป็นยาขอซื้อไปผสมกับอาหารหลายๆชนิด เนี่ยประเทศไทยยังมีคนจะขอซื้อไปในโรงโรงพยาบาลเอกชน เข้ามาติดต่อที่แฮปปี้เรา แต่ยังไม่ไม่โอเค นะครับ ยังไม่ได้ยังไม่ได้ให้เขาไป นะครับอันนี้คือสิ่งที่จะบอก หลังจากนั้นเขาก็ทำการสกัดออกมา พอชัดเจนแล้วพอเขาชัดเจนแล้วว่ามีอะไรบ้าง เขาก็สกัดเฉพาะตัวที่จะใส่ให้เรา ปัจจุบันคือประมาณสามร้อยกว่าชนิด ออกมาเป็นผงแบบนี้ เราใช้ชื่อว่า จี หกสาม ไอ้ จี หกสาม คือมีทุกตัวเลย ทั้งตัวที่ละลายและไม่ละลายน้ำรวมหมดเลยสามร้อยชนิด ใช้คำว่า จี หกสาม แล้วได้รับรางวัล แต่เขาแจ้งเลยนะว่าแจ้งทั่วโลกว่าเขาเป็นการสกัดโดยไม่ใช้สารเคมีเลย ตัวทำละลาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือตัวที่มันไม่ละลายน้ำเนี่ย เขาใช้คาร์บอนไดออกไซด์สกัดแล้วคาร์บอนไดออกไซด์มันจะเปลี่ยนเป็นแก๊สระเหยไป ทำให้ได้สารที่ไม่ละลายน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคไหมอ่านี่เขาแจ้งไปทั่วโลกเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม manufactured in ยู เอส เอ แล้วก็เป็น standard เลย โดยสูตรของมันเนี่ย เป็น standard มาก แล้วก็ มีการ จัดการดูแลใน ประสิทธิภาพและคุณทั้งประสิทธิภาพทั้งความปลอดภัยเลย Safety และก็ Efficiency นะเดี๋ยวอันนี้คือย่อๆเดี๋ยวชี้ให้ดู อันนี้คือผมก๊อปมาจากต่างประเทศนะ ผมไม่ได้พิมพ์อย่างที่ภาษาเข้ามา แล้วก็ได้รับ ซี จี เอ็ม พี ได้ตาฮาลาลนะได้เป็น Organic Certified Certificate เนี่ย แล้วก็อันนี้เป็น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 ตาของประเทศยิวอ่ะ ผมเรียกไม่ถูก อาหารของยิวก็ต้องมีตาพวกนี้ถึงจะซื้อได้ งั้นเราไปขายพวกประเทศยิวได้ พอหลังจากเป็นผงแล้ว อย่างเงี้ยเขาเอามาเป็นผงแล้วส่งมาที่ประเทศไทยใน packaging แบบนี้ ครับ เนี่ยฮะ แต่ถ้าเกิด เป็นผงที่ละลายน้ำอย่างเดียว มันจะมีแยกเนี่ยนะ อันนี้อันนี้ไม่ได้แยก แต่ถ้าเขาแยก เป็นสองกลุ่ม อีกสองกลุ่มจะเรียกว่าตัวที่ละลายน้ำเขาจะเขาจะใช้คำว่า จี หกศูนย์ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งถ้าแยกมาเป็นไม่ละลายน้ำเขาจะใช้คำว่า จี เอฟ เอ็กซ์ แต่บางคนไปดูข้างกระปุกอย่างสมาชิกเก่าเห็นไหมข้างกระปุกบางบางตัวจะเขียนว่า จี บี เอ็กซ์ ไอ้คำว่า จี บี เอ็กซ์ กับ จี เอฟ เอ็กซ์ มีคนมาถามผมบ่อยคือตัวเดียวกันแต่ทำไมเป็น จี บี เอ็กซ์ เพราะสมัยก่อนนั้นทางการอเมริกาเนี่ยได้จับมือวิจัยเข้าร่วมอยู่กับสวีเดน แต่ณปัจจุบันไม่ใช่ปัจจุบันอ่ะมันสิบกว่าปีมาแล้วยี่สิบปีแล้วเขาแยกออกมาจากสวีเดน เขาเลยใช้ใช้ตัวอักษรว่า จี เอฟ เอ็กซ์ โอเคไหมอันนั้นอย่าไปอย่าไปสับสนนะบางคนบอก จี บี เอ็กซ์ จี บี เอ็กซ์ ตัวเดียวเอาคนละตัวละตัวเดียวกัน ของทางสวีเดนเขาก็ใช้คำว่า ที หกสิบ ตัว T อ่ะ อเมริกาใช้ จี หกสิบ โอเคไหมครับ อ่ะต่อไป เอาอย่างนี้เลย มันมีเยอะ ไปเร็วหน่อย นะครับ แล้วเสร็จแล้วจึงอ่านเม็ดประเทศไทยอย่างนี้ครับให้เราทานโอเคไหมอ่าแล้วเขาก็มีการพัฒนาพัฒนาพัฒนาต่อเนื่องจนไปโชว์ให้ต่างประเทศดู ว่าเขามีการพัฒนาไประดับขั้นสูงแล้ว ตอนนี้ทั่วโลกยอมรับหมดเลยว่า พอลิตินเราเป็นเป็น ไม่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  มัน ไม่ไม่ได้ไปไปไปบอกเป็นระดับหนึ่งแต่บอกว่าเป็นระดับระดับหนึ่งหนึ่งในสามของโลกเลย เราจะไม่บอกระดับระดับหนึ่งแต่แต่เราเป็นหนึ่งในสามของโลกที่ว่าทั่วโลกยอมรับว่าสารอาหารของเรามีคุณประโยชน์มาก ทางการแพทย์นำไปใช้ได้ด้วย ทั่วโลก หยิบไปใช้ได้เลย ลงในหนังสือเลยเมืองนอก โอเคไหม อืมนั่นนะครับครับ ตอนนี้เขาได้รางวัลอะไรบ้างมาดู นะครับได้ตาฮาลาลได้ตา ซี จี เอ็ม พี เห็นไหมครับ ซี จี เอ็ม พี คือ เป็นเครื่องหมายของอุตสาหกรรมที่ขั้นสูงคำว่า ซี จี เอ็ม พี หมายถึงว่าอุตสาหกรรมเนี้ยสามารถผลิตยาแผนปัจจุบันได้ แล้วก็ จี แอล พี Good Laboratory Practice หมายถึงว่าโรงงานเนี้ยมีงานวิจัยและพัฒนาต่อเนื่อง นะครับ ถ้า ของเราเห็นไหมมีตัวที่สิบแปดนี่จะมีตัวสิบเก้ามา แล้วก็เขาเขายังยังวิเคราะห์วิจัยไม่หมดที่ได้มาห้าร้อยกว่าตัวเนี่ยเขาวิจัยไปเรื่อยวิเคราะห์ไปเรื่อยเนี่ยแหละมันจึงได้ตา จี เอ็ม พี ต่อแสดงว่าเขาไม่หยุดการพัฒนา นี่ครับคือสิ่งหนึ่งแล้วก็ได้ตา เอ็น เอส เอฟ เอ็น เอส เอฟ มันมาจาก National Science Foundation หมายถึงว่า มูลนิธิเนี่ยอเมริกาเนี่ยเขาจับมือร่วมกับองค์การอนามัยโลก ดับเบิลยู เอช โอ แสดงว่าพอลิตินเนี่ยกินแล้วมีความปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะเต็ม เพราะนั้น หมายถึงว่ากินแล้วไม่มีการแพ้ ไม่มี บางคนบอกฉันแพ้ก็อย่างที่บอกไงคนที่แพ้รองเกสรก็ไม่แพ้แล้วเพราะเอาออกแล้วเห็นไหมอ่าส่วนบางคนจะแพ้ด้วยให้นี่กลัวจะเป็นนู่นนี่นะไม่แพ้เพราะมันไม่มีสารเคมีเป็นธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางคนกินเข้าไปแล้ว สองสาม วันมีอาการเกิดขึ้นอย่างนั้นเขาไม่เรียกว่าแพ้ คำว่าแพ้ หมายถึงคุณกินปุ๊บชั่วโมงสองชั่วโมงนั้นเกิดร่างกายมีอาการเลย บางคนแพ้ยาตัวเห่อขึ้นมาคล้ายๆเป็นลมพิษเลยนั่นคือแพ้จริงๆ แต่ของพอลิตินเนี่ยคุณกินแล้วสองสามวันมีอาการแสดงขึ้นมาอันนั้นไม่แพ้ อันนั้นที่ว่า ร่างกายคุณกำลังปรับสมดุลอยู่ มันอยู่มันกำลังจัดการขั้นวิกฤตเข้าสู่จุดสมดุล ภาษาทางเคมีเราเรียกว่า healing crisis ปรับ สมดุลจากจุดวิกฤต ลงมา อันนั้นคือคือคือหน้าที่ของพอลิตินเพราะฉะนั้นพอลิติน ทานเพื่ออะไรทานเพื่อให้ร่างกายเข้าสู่สมดุล ชัดเจน อาหารเสริมอื่นก็มีแนวเป็นแนวทางเดียวกับเรา ก็คือเข้าสู่สมดุลเหมือนกันแต่เขาอาจจะทำได้หรือไม่ได้แล้วแต่บุคคลนั้นขาดสารอาหารอะไร ถ้าเขาขาดไอตัวที่ที่ให้กินไม่มีเขาก็ไม่เข้าสู่สมดุล เข้าใจนะฮะเพราะฉะนั้นทำไมพอลิตินถึงส่วนใหญ่ทานแล้วได้ผลออกมาชัดเจนเร็วขึ้นมากกว่าแบรนด์อื่นเพราะมีสารอาหารที่จำเป็นมากกว่าแบรนด์อื่น โดยเฉพาะจำเป็นมีสองทางที่พูดไปตอนแรกจำเป็นที่ต้องกินทุกวัน กับจำเป็นที่ต้องสร้างทุกวันไอ้นี่ไอ้ต้องสร้างทุกวันเนี่ยแหละแบรนด์อื่นไม่มี แต่เรามี จริงๆแล้วร่างกายต้องสร้างเองไงแต่บังเอิญมันสร้างไม่ทันสร้างไม่ไหวสร้างไม่พอจึงป่วย แต่พอเขามีปุ๊บร่างกายมันก็ฟื้นเร็วเลย อย่างง่ายๆยกตัวอย่างสมมติคนที่กินอาหารเนี่ยกินแล้วอาหารไม่ย่อยกินแล้วมันเกิดการอาเจียนต้องเข้าโรงพยาบาลพอเข้าโรงพยาบาลปุ๊บหมอก็จะให้น้ำเกลือ พอให้น้ำเกลือหมดไปถุงหนึ่งปุ๊บหมอจะถามว่า กินข้าวเองไหวไหมไหวแสดงว่าอะไรแสดงว่าน้ำเกลือที่ใส่ลงไปเนี่ยมันมีกรดอะมิโนวิตามินแร่ธาตุเข้าไปเสริมแล้ว คือร่างกายมันมันมันดูดไปไม่ได้มันไม่มีแรงย่อยแล้วก็ดูดไม่ได้ฉีดเข้าไส้เลือดซะเลย พอร่างกายได้สามารถที่เอาไปใช้ได้ปุ๊บมันมันพละกำลังมันมาพอพละกำลังมานั้นร่างกายมันมันก็สามารถที่จะย่อยเองได้ นี่คือร่างกายมันออโต้อย่างนั้น เหมือนกัน เหมือนกัน ดังนั้นพอลิตินกินเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายเข้าสู่สมดุลแล้วร่างกายสามารถที่เกิดกระบวนการ auto ที่จัดการร่างกายได้จัดการทุกอย่างได้เอง นี่คือข้อดีของพอลิติน เพราะมีสารที่จำเป็นต้องสร้างแล้วเข้าไปทำงานเลยทันที โดยเฉพาะเอนไซม์ สารสื่อประสาท นิวคลีโอไทด์เดี๋ยวจะให้ดูอันนี้คือสิ่งที่ที่อื่นไม่มี จึงเป็นเหตุผลว่าอันนี้พูดทางวิทยาศาสตร์ที่บอกว่าทำไมพอลิตินกินเห็นผลเร็วจัง